สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับมาแจกโค้ดอั่งเปานะครับผ่านแอปพลิเคชัน Go Daily นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากรับอั่งเปาผ่านแอปพลิเคชัน Go Daily มารับเงินฟรีเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาแจกโค้ดอั่งเปานะครับของแอปพลิเคชัน Go Daily หลังจากที่ผ่านมาเราก็แจกแล้วในส่วนของแอป Thai Daily เมื่อคืนแล้วก็ก่อนหน้านี้แจกของแอป Tab Coin ด้วยกันเนาะเงินในส่วนของในซองอยู่ด้วยกัน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็มีจำนวนจำกัดนะครับ ใครได้ก่อนใครมาก่อนก็ได้ก่อน แล้วก็แต่ว่ามันก็สุ่มอยู่ดีแหละว่าเราได้รับเป็นเงินหรือว่าเราได้รับเป็นเหรียญนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในคลิปนี้กันเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการรับโค้ดอั่งเปานะก็ต้องโหลดแอปพลิเคชัน Go Daily ก่อนนะครับ ก็ให้เราทำการดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับเล่นในส่วนของแอปพลิเคชันนี้สามารถเล่นได้ในส่วนของอระบบปฏิบัติการของ Android เท่านั้นเองนะครับผมนะและก็นะครับในส่วนของคนที่จะเล่นแอปนี้จะรับอั่งเปาแอปนี้ต้องมีแอปอีกแอปหนึ่งที่มีชื่อว่าแอป True Money Wallet นะครับก็ให้ไปดาวน์โหลดแล้วก็สมัครสมาชิกเชื่อมต่อกับเบอร์โทรศัพท์ของเราให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยด้วยนะครับต่อมาก็มาดาวน์โหลดแอปนี้นะครับหลังจากที่เราดาวน์โหลดมาปั๊บเราก็เปิดมาเลยนะครับแล้วก็ให้เรานะครับกดข้ามตรงนี้ไปแล้วก็มาที่เมนูบัญชีที่อยู่ข้างล่างมุมขวามือนะแล้วก็นะครับให้เรานะทำการล็อกอินก่อนมันจะมีปุ่มให้เรากดเข้าสู่ระบบนะครับให้เรากดเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะด้วย Gmail ด้วย Facebook ด้วย ไลน์ ด้วยเบอร์โทรนะตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีช่องทางไหนบ้างที่เราสามารถที่จะเชื่อมต่อระบบได้ของผมนั้นใช้ Facebook นะหลังจากที่คุณเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมาอยู่ที่หน้านี้เหมือนผมนะให้เรานะครับมายืนยันบัญชีก่อนนะว่าเรามีตัวตนจริงๆก็คือมาทำภารกิจนั่นเองภารกิจของเขาก็จะมีภารกิจของการล็อกอินนะหรือการเช็คอินแล้วก็มาล็อกอินเลยตรงนี้นะครับหลังจากนั้นก็กดกากบาทปิดไปนะครับแล้วก็ภารกิจต่อมาก็คือเป็นภารกิจของการทำภารกิจรายวันนะครับซึ่งให้เรานั้นดูวิดีโอนะสามวิดีโอด้วยกันจะได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น เหรียญนะครับและภารกิจอ่านข่าวจากข้อความแจ้งเตือนก็คืออยู่ไหนอยู่ตรงนี้ทุกคนหน้าแจ้งเตือนเนาะจะมีข่าวสารให้เราอ่านนะครับแล้วก็ในส่วนของอ่านบทความปกตินะหนึ่ง สาม หก สิบนะก็คือทั้งหมดด้วยกันนะสิบครั้งด้วยกันนะก็จะทำภารกิจสำเร็จนะแล้วก็จะมีรางวัลให้เราด้วยข้างล่างนี้ทุกคนเห็นไหม ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน สามพัน ถึง แปดพัน ห้าพัน ถึง ห้าพันห้าร้อย อันนี้คือรางวัลที่เขาให้มาเนาะแล้วก็มีภารกิจสำหรับผู้ใช้งานใหม่ก็คือให้ใส่รหัสโค้ดรหัสโค้ดนี้คือรหัสโค้ดเชิญเพื่อนนะไม่ใช่รหัสโค้ดในการรับอั่งเปานะครับอย่าปนกันนะตรงนี้หลายๆคนเข้าใจผิดว่าเป็นรหัสโค้ดของการใส่อั่งเปาตรงนี้นะครับแต่ว่าที่จริงมันไม่ใช่เนาะหลังจากนั้นเมื่อคุณทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เรามาใส่โค้ดอั่งเปาได้เลยนะครับผมนะก็ โค้ดอั่งเปาในคลิปนี้นะครับผมนะให้เรามาที่เมนูนี่แหละ แล้วก็มากดตรงนี้นะที่เป็นคำว่าโค้ดอั่งเปานะครับ ซึ่งนะโค้ดอั่งเปาในคลิปนี้นะครับ ก็ ให้เราใส่ตามผมเลยนะ มีคำว่าอะไรบ้างนะ มีตัว A ตัวพิมพ์เล็กนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนแป๊บนึงอ่า A แล้วก็ตามด้วยตัว G นะครับ อ่านี่เลยนะ แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับ หก เจ็ด แปด นะครับ แล้วก็ตามด้วย ภาษาอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะ ก็คือ B M แล้วก็ M นะครับ จากนั้นก็ให้เรากดแลกรับเลยนะครับ ถ้าโค้ดมันถูกต้องก็จะได้รับเป็นเงินเหมือนผมแบบนี้นะ หรือระบบก็จะให้เป็นเหรียญถ้าหากว่าเงินในซองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหมดไปนะ ใครที่ได้รับเป็นเงินก็กดถอนเงินตอนนี้นะครับ แบบนี้เลยแล้วก็กดยืนยันการแลกรับ กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบนี้เลยนะ จากนั้นก็รอประมาณ หนึ่งถึงสาม วันด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ ก็แค่นี้เองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะสุ่มแล้วได้รับเป็นเงินหรือได้รับเป็นเหรียญนะครับ กรุณาคอมเมนต์หน่อยใต้คลิปวิดีโอนี้นะ ผมก็อยากทราบเหมือนกันเนาะ แล้วก็นะถ้าใครได้รับเป็นเงินถอนมาแล้ว เงินได้รับจริงหรือเปล่านะครับหมายถึงว่าคนได้เป็นเงินของผมแล้วก็กดถอนแบบผมเมื่อกี้เงินเข้ามาหรือเปล่าเนาะ ถ้าหากว่าเข้ามากรุณาพิมพ์มาด้วยนะ ผมก็อยากทราบเหมือนกันเนาะ ส่วนใครที่มีได้รับเป็นเหรียญนะครับ ก็เหรียญก็จะถูกมาสะสมที่เมนูนี้นะ แล้วก็มาสะสมให้ได้ถึง สองร้อย บาทหรือ ยี่สิบ ล้านเหรียญด้วยกัน ก็สามารถถอนได้อยู่ที่ ยี่สิบ บาท ไม่ใช่ดิ สองร้อย บาทเนาะ ถอนเป็น True Money Wallet น่าจะดีที่สุดนะครับ ส่วน ห้าร้อย บาทก็คือ ห้าสิบ ล้านเหรียญ หนึ่งร้อย บาทก็ หนึ่งร้อย ล้านเหรียญด้วยกันเนาะ ประวัติการถอนเงินก็เคยถอนเงินมาแล้วนะครับ ในส่วนของแอปนี้นะ ที่ผ่านมาก็เดือนพฤศจิกายนวันที่ สิบห้า จำนวน สองร้อย บาทนะครับ ก็ตามนี้เลยนะ สามารถถอนเงินได้จริงนะครับผมนะ ตอนนี้อั่งเปาเงินยังไม่เข้ามาเนาะ ถ้าเงินเข้ามาเดี๋ยวผมจะทำเป็นหน้าปกนะ แปะไว้แล้วกันเนาะ วันนี้ก็มาแจกโค้ดอั่งเปาเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ให้กับผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ